สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 1 พฤษภาคมนะครับพบกับผมแอดมินเม้งเช่นเคย ก็ติดสถานการณ์ลิเวอร์พูลของพวกเราในข่าวรอบเย็นนี้นะครับตลาดข่าวการซื้อขายนักเตะลิเวอร์พูลระเบิดจริงๆนะฮะหลังจากล่าสุดนะครับมีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลนะครับได้เล็งการเสริมทัพไปที่กองหน้าทำให้ตอนนี้ดาร์วิน นูนเยสนะครับมีความสุ่มเสี่ยงที่อาจจะโดนขายทิ้งหรือไม่ก็โดนลดบทบาทลงนะครับ ว่าแล้วนะครับเราไปชมสรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเย็นกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูล ในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยนะฮะลิเวอร์พูลคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิชักเข้าสู่ทีมหลังนักเตะกำลังไม่พอใจที่ถูกลดค่าเหนื่อย สโมสรลิเวอร์พูลในตอนนี้นะฮะกำลังตกเป็นข่าวว่ากำลังมองหาผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้ารายใหม่เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากที่ณตอนนี้ดูเหมือนว่าอนาคตของโมซาลาห์นั่นยังคงไม่แน่นอนและมีโอกาสที่ตัวของซาลาห์นั้นอาจจะย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียถ้าหากว่ามีข้อเสนอที่ไม่อาจปฏิเสธได้ยื่นเข้ามาที่ของตัวเขา รวมไปถึงทางด้านของดาร์วิน นูเยสเองนะฮะกองหน้าตัวหลักของทีมก็ไม่ได้มีความเฉียบคมและหาความแน่นอนไม่ได้ในการทำประตูฉะนั้นก็ทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมปืนเฟือดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวล่าสุดนะครับทางด้านลิเวอร์พูลเอ็กโคก็ได้ออกมาตีข่าวล่าสุดว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นยังคงให้ความสนใจในตัวของอเล็กซานเดอร์อิชัก อยู่เหมือนเดิมกับเมื่อ 2 ปีที่แล้วที่ให้ความสนใจแม้ว่าณตอนนี้ตัวของนักเตะรายนี้จะเป็นนักเตะของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแต่ที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลก็คอยติดตามดูฟอร์มการเล่นของนักเตะรายนี้อยู่เป็นระยะระยะและมองว่าถ้าหากมีโอกาสลิเวอร์พูลก็จะคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมได้ในอนาคต หลังจากที่เคยแสดงความสนใจในดีลนี้เป็นอย่างมากแต่ก็พลาดดีลนี้มาแล้วเมื่อ 2 ปีก่อนและหันไปคว้าตัวดาร์วิน นูนเยสมาร่วมทีมในที่สุดนะครับ โดยณตอนนี้ดูว่าทางด้านตัวของอเล็กซานเดอร์อิชักนั้นกำลังเริ่มอึดอัดกับสถานการณ์ของเขากับนิวคาสเซิลหลังจากที่ในฤดูกาลนี้นิวคาสเซิลไม่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าเป็นที่แน่นอนแล้วซึ่งนั่นก็ทำให้ทางสโมสรกำลังเตรียมที่จะปรับลดค่าเหนื่อยของนักเตะลงมาเป็นอย่างมากและตัวของอเล็กซานเดอร์อิชักก็อยู่ในข่ายที่ต้องถูกลดเงินเดือนของตัวเองลงมาเพราะถือได้ว่าเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยระดับสูงที่นิวคาสเซิลซึ่งนั่นนะครับทำให้ณตอนนี้ตัวของอเล็กซานเดอร์อิชัก นั้นกำลังมองหาโอกาสที่จะอำลานิวคาสเซิลยูไนเต็ดในเร็วๆนี้ โดยณตอนนี้ทางสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั้นก็ได้ทราบเรื่องนี้แล้วและพวกเขานั้นก็กำลังเตรียมที่จะยื่นสัญญาณฉบับใหม่ให้กับทางอเล็กซานเดอร์อิชักให้พิจารณาในเร็วๆนี้โดยข้อเสนอ สัญญาฉบับใหม่ของอิชักในครั้งนี้นั้นจะมีการใส่ค่าฉีกสัญญาที่จำนวนไม่ต่ำกว่า100ล้านปอนด์พ่วงเอาไว้ในท้ายสัญญาอีกด้วยซึ่งเป็นกรณีคล้ายๆกับในรายของบูโน่ กิมาไลส์ที่ถูกทางนิวคาสเซิลจับต่อสัญญาฉบับใหม่ไปในช่วงก่อนหน้านี้และสามารถปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมไปได้ถ้าหากได้ราคาตามค่าฉีกสัญญานะครับแม้ว่าณตอนนี้อเล็กซานเดอร์อิชักจะเหลือสัญญาระยะยาวกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจนถึงปี 2028 ก็ตามที ซึ่งแน่นอนนะครับว่าทางด้านของเอ็ดดี้ฮาวก็รู้สึกไม่สบายใจกับสถานการณ์ของทีมณตอนนี้เป็นอย่างมากและตัวของคนนั้นก็ต้องการรั้งตัวอเล็กซานเดอร์อิชักให้อยู่ค้าแข่งกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดต่อไปให้ได้นานที่สุดแต่ตัวของคนนั้นก็เข้าใจถึงสถานการณ์ของนักเตะรายนี้เป็นอย่างดีและในส่วนของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นเชื่อได้ว่าถ้าหากต้องการคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิชักเข้าสู่ทีมอย่างจริงจังแล้วก็ลิเวอร์พูลก็น่าจะต้องใช้เงินในจำนวนที่ไม่ต่ำกว่า90ล้านปอนด์เลยทีเดียวสำหรับดีลนี้ฉะนั้นหมายความว่าถ้าหากอเล็กซานเดอร์อิชักย้ายเข้าสู่ลิเวอร์พูลก็จะต้องมีกองหน้าลิเวอร์พูลอย่างน้อย1รายออกจากทีมไปนะฮะและเพื่อนๆคิดว่านักเตะคนไหนนะฮะมีโอกาสที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้ ต้องบอกก่อนนะครับท่านผู้ชมอเล็กซานเดอร์อิชักเนี่ยโคตรคมเลยนะฮะผมเนี่ยจับตาดูมานานแล้วนะครับตั้งแต่ยังไม่ย้ายมาสู่นิวคาสเซิลนะครับคมกว่าทางด้านของดาร์วินนูเยสอีกนะครับถ้าเป็นหลุดเดียวเนี่ยไม่น่าพลาดเลยครับคือการจบสกอร์ของอเล็กซานเดอร์อิชักนี่นิ่งนะครับก็น่าเสียดายที่เราเคยมีข่าวด้วยนะฮะตอนนั้นน่ะมีข่าวแรงจริงๆแต่เราปิดดิวไม่สำเร็จนะครับส่วนดาร์วินนูเยสนะครับถ้าหากฤดูกาลหน้ายังเป็นแบบนี้หมายถึงยังไม่คมอีกก็มีโอกาสที่จะโดนปล่อยตัวออกไปนะฮะต้องมาติดตามชมกันนะครับส่วนแอดมินเชื่อนะฮะว่าถ้าหากฤดูกาลนี้ ถ้าหากเรามีอเล็กซานเดอร์อิชักแทนที่ดาร์วินนูเยสเราอาจจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้วนะครับเพราะว่าอเล็กซานเดอร์อิชักนั้นเป็น ศูนย์หน้าที่คมมากนะครับ ดูจากสังเกตที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสเข้าทำเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับถ้าหากมีอเล็กซานเดอร์อิชักอยู่ผมว่า ถล่มแมนยูไปแล้วล่ะครับนัดนั้นนะฮะเราไม่คมเองนะฮะอันนี้เป็นความคิดเห็นของแอดมินนะครับส่วนตัวแล้วนะครับก็สนับสนุนให้ซื้ออเล็กซานเดอร์อิชักเลยนะฮะอายุน้อยคมแล้วก็มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกนะครับ เราไปชมข่าวต่อไปกันเลยนะฮะ ผู้เชี่ยวชาญประมาทอาร์เน่สล็อตนะครับว่าจะไม่มีทางผ่านลิเวอร์พูลคว้าแชมป์และลิเวอร์พูลอาจจะต้องเปลี่ยนผู้จัดการทีมอีกหลายคนจนกว่าจะเจอคนที่ใช่ ถือว่าเป็นข่าวที่น่าปวดหัวเลยก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชมเมื่อมีนักวิจารณ์หลายต่อหลายคนออกมาทำนายว่าอาร์เน่สล็อตนั้นไม่น่าจะสานงานต่อความยิ่งใหญ่ต่อจากเจอร์เก้นคล็อปและพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ได้อย่างแน่นอนทั้งนั้นที่ณตอนนี้อาร์เน่สล็อตยังไม่ทันได้เริ่มต้นทำงานกับลิเวอร์พูลเลยด้วยซ้ำ และในวันนี้ก็เป็นทางด้านของอลี่แมคคอยนะฮะผู้เชี่ยวชาญทางช่องทอล์กสปอร์ตนะฮะก็ได้ออกมาปรามาส ว่าลิเวอร์พูลนั้นอาจจะตัดสินใจที่ผิดพลาดในการแต่งตั้งอาร์เน่สล็อตเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ และเขาก็เชื่อว่าผู้จัดการทีมชาวฮอลแลนด์รายนี้จะไม่สามารถพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกตามที่แฟนบอลต้องการได้อย่างแน่นอนนะครับโดยตอนนั้นอลีแมคคอยนะครับยืนยันว่าการที่อาร์เน่สล็อตประสบความสำเร็จกับเฟเยนูร์ดและผ่านทีมคว้าแชมป์ลีกฮอลแลนด์มาได้นั้นมันก็ไม่ได้การันตีว่าตัวของคนนั้นจะสามารถย้ายไปคุมทีมไหนก็ได้บนโลกใบนี้และสิ่งที่ผ่านมาในช่วงก่อนในนี้มันก็แสดงเห็นหลายต่อหลายครั้งเลยว่าผู้จัดการทีมที่คุมทีมประสบความสำเร็จในลีกฮอลแลนด์มาก่อนนั้นก็มักจะตกม้าตายที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันทุกคนและตัวของคนนั้นก็มองว่าอาร์เน่สล็อตนั้นน่าจะประสบชะตากรรมเดียวกันกับกุนซือชาวฮอลแลนด์ชื่อดังรายอื่นๆนะครับ ที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลนั้นผมไม่ได้ตั้งใจที่จะดูถูกอาร์เน่สล็อตแต่อย่างใดแต่ผมอยากให้ทุกคนลองคิดดูว่าในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่ผ่านมานั้นเคยมีผู้จัดการทีมชาวฮอลแลนด์สักคนไหมที่สามารถพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาครอบครองได้เป็นผลสำเร็จซึ่งคำตอบก็คือไม่มีเลยแม้แต่คนเดียวและเรื่องนี้มันก็ตอกย้ำได้เป็นอย่างดีว่าสไตล์การทำทีมของผู้จัดการทีมชาวฮอลแลนด์แต่ละคนนั้นไม่เหมาะสมกับพรีเมียร์ลีกและไม่สามารถเอาตัวรอดไปได้ เพราะนี่คือลีกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกและยากที่สุดในโลกนั่นเอง ผมเชื่อว่าอาร์เน่สล็อตนั้นน่าจะเป็นผู้จัดการทีมชาวฮอลแลนด์อีกคนที่จะประสบความล้มเหลวในพรีเมียร์ลีกเขาอาจจะอยู่คุมทีมลิเวอร์พูลได้เพียงแค่ 2 ปีเท่านั้นก็จะถูกปลดและลิเวอร์พูลจะต้องหาผู้จัดการทีมคนใหม่ที่ใช่สำหรับพวกเขาอีกหลายต่อหลายครั้งกว่าจะพบเจอคนที่ใช่ มันอาจจะเป็นการตามหาผู้จัดการทีมที่ยาวนานไม่ต่างจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าลิเวอร์พูลหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมไหนกันแน่ที่จะพบผู้จัดการทีมคนที่ใช่สำหรับพวกเขาได้ก่อนกันนะฮะโอ้โห ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นความคิดเห็นทางด้านของอลี่แมคคอยคนเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งก็ออกมาวิเคราะห์วิจารณ์ ก็อาร์เน่สล็อตน่าจะต้องเจอกับ นักวิจารณ์เยอะกว่านี้แน่นอนนะครับยังไม่เริ่มต้นงานกับลิเวอร์พูลแต่ว่าก็เจอวิจารณ์แล้วนะครับแน่นอนครับเป็นลีกที่โดนวิพากษ์วิจารณ์กันหนักอยู่แล้วนะครับสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะสื่อดังอิตาลียืนยันว่าลิเวอร์พูลคือหนึ่งในทีมที่ลงทะเบียนในความสนใจในตัวของคาวิซ่าคาวารัสเคเลียนะฮะ สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับได้กลับมาตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอีกครั้งแล้วนะฮะในการคว้าตัวคาวิซ่าคาวารัสเคเลียสตาร์กองหน้าของสโมสรนาโปลีเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากที่ในช่วงก่อนหน้านี้นะฮะลิเวอร์พูลนั้นก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะรายนี้อยู่เป็นระยะระยะแต่สำหรับใน ครั้งนี้นะฮะดูเหมือนว่าทางสื่อจากอิตาลีนั้นมองว่าน่าจะเป็นครั้งที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสใกล้ที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมมากที่สุดนะครับเพราะด้วยสถานการณ์ของทีมลิเวอร์พูลณตอนนี้ทำให้ทีมของพวกเขานั้นจำเป็นจะต้องมีการปรับเปลี่ยนใน ตำแหน่งผู้เล่นแนวรุกของทีมรวมไปถึงสไตล์การเล่นของทีมใหม่หมดเลยนะฮะภายใต้การเทมทีมของอาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ที่จะเข้ามารับงานคุมทีมอย่างเป็นทางการในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้นะครับ โดยรายงานนี้มาจากทางด้านของบาโชซาลูเกลาชาวีนะฮะซึ่งเป็นนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือชาวจอร์เจียที่มีความสนิทสนมกับทางด้านของคาวิชาคาวารัสเกเลียเป็นอย่างมากก็ได้ออกมาให้ข่าวในเรื่องนี้ผ่านทางรายการ Stadium Radio Football Night ผ่านทางสื่อโดยตรงของสโมสรนาโปลีอย่างอารีนานาโปลีโดยเขากล่าวว่า ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมากำลังจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญของคาวิซ่าคาวารัสเคเลียและคาดกันว่าคงถึงเวลาแล้วล่ะที่ศูนย์หน้ารายนี้จะย้ายออกจากนาโปลีโดยที่ณตอนนี้ตัวของผมนั้นสามารถยืนยันได้ว่าตัวแทนของคาวารัสเคเลียนั้นกำลังมีการเจรจาพูดคุยกับทางด้านของลาเรนติสประธานสโมสรของนาโปลีเกี่ยวกับอนาคตของผู้เล่นรายนี้ โดยทั้งสองฝ่ายนั้นกำลังได้มีการนัดเจรจาพูดคุยกันเอาไว้แล้วในสัปดาห์หน้า อย่างไรก็ตามสโมสรนาโปลีนั้นต้องการที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่เพิ่มเติมให้กับทางด้านของคาวิซ่าคาวารัสเกเลียแต่ดูเหมือนว่าตัวของนักเตะรายนี้กำลังมองหาความท้าทายใหม่ๆกับสโมสรอื่นมากกว่าและเท่าที่ผมได้รับทราบมานั้นณตอนนี้ก็คือทางลิเวอร์พูลนั่นได้แจ้งกับทางด้านตัวแทนของคาวิซ่าคาวารัสเคเลียและลงทะเบียนถึงความสนใจในตัวของศูนย์หน้ารายนี้เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้สูงที่ลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอเบื้องต้นให้กับทางด้านของคาวิซ่าคาวารัสเคเลียให้พิจารณาเร็วๆนี้ อย่างไรก็ตามนะครับนักข่าวรายนี้ยังยืนยันว่าทางสโมสรนาโปลีนั้นได้ตั้งราคาค่าตัวของคาวิซ่าคาวารัสเคเลียเอาไว้ขั้นต่ำที่100ล้านยูโรหรือ85ล้านปอนด์และค่าตัวของคาวารัสเคเลียอาจจะมีราคาที่พุ่งสูงขึ้นไปถึง120ล้านยูโรหรือราว102ล้านปอนด์ถ้าหากมีหลายสโมสรเข้าร่วมการแข่งขันประมูลราคานักเตะรายนี้โดยทางลิเวอร์พูลมองว่าคาวารัสเคเลียนั้นมีความเหมาะสมเป็นอย่างมากที่จะเข้ามาแทนที่ของโมซาลาห์แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้โมซาลาห์จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลหรือไม่นะฮะ แล้วแฟนๆล่ะครับอยากจะได้หรือเปล่านะครับคาวิซ่าคาวารัสเคเลียคนนี้โอ้โหไปกับบอลได้ดีนะครับเป็นนักเตะ ความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องของการสร้างสรรค์เกมรุกนะครับและที่สำคัญนะฮะโอ้โหสไตล์การเล่นคล้ายคลึงกับซาลาห์นะครับเลี้ยงบอลติดเท้าดีมากๆนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยลิเวอร์พูลเคยส่งแมวมองไปซุ่มดูฟอร์มตั้งหลายครั้งแล้วนะฮะผมก็ชอบเหมือนกันนะฮะสำหรับ คาวิซ่าคาวารัสเคเลียนะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ด่วนลิเวอร์พูลอาจกลับมาไล่ล่าตัวนิโคโลบาเลล่ากองกลางที่เจอร์เก้นคล็อปชื่นชอบอีกครั้ง การปฏิวัติแดนกลางของลิเวอร์พูลอาจจะเสร็จสมบูรณ์ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีรายงานมาว่าสโมสรเตรียมกลับมาให้ความสนใจนิโคโล บาเรล่ากองกลางของอินเตอร์มิลาน แข้งดังในวัย 27 ปีเพิ่งคว้าแชมป์กัลโชเซเรียอิตาลีกับทีมดังจากเมืองมิลาน โดยกลายเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในโลกของฟุตบอลในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยความสนใจของหงแดงในตัวของบาเรล่าก็มีมาอย่างยาวนานแล้ว โดยมีการสอดแนมหรือว่าส่งแมวมองไปซุ่มดูฟอร์มอย่างหนักก่อนตลาดการนักเตะเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วตามการรายงานของทอล์กสปอร์ตอย่างไรก็ตามนะครับสโมสรลิเวอร์พูลตัดสินใจเซ็นสัญญากับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดมินิกโซบอสไล วัตุเรนโดและไรอันสกาเฟนแบก แต่ตอนนี้การได้ตัวผู้เล่นระดับนิโคโลบาเลล่ามาร่วมทีมย่อมส่งผลต่อการยกระดับแดนกลางของลิเวอร์พูลอย่างไม่ต้องสงสัย โดยเจอร์เก้นคล็อปชื่นชอบและชื่นชมนิโคโลบาเลล่าเป็นอย่างมาก การล่าตัวนิโคโลบาเลล่าจะเป็นการจุดประกายความชื่นชมในตัวของนักเตะอีกครั้งจากเจเก้นคล็อปผู้จัดการทีมที่กำลังจะหมดสัญญา ความชื่นชมของเจเก้นคล็อปต่อบาเลล่าปรากฏชัดเจนตั้งแต่ปี 2022 ก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างอินเตอร์พบกับลิเวอร์พูลโดยเจเก้นคล็อปกล่าวชื่นชมนิโคโลบาเลล่าไว้ว่าการที่บาเลล่าไม่สามารถลงเล่นได้ถือเป็นเรื่องดีสำหรับเขาเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเป็นนักเตะที่เก่งจริงๆและผมก็ชอบเขามาก ก็มีทุกอย่างที่คุณต้องการจากกองกลาง เขามีเทคนิคที่ยอดเยี่ยม วิ่งได้ตลอดทั้งเกมและอีกหลายๆอย่างเขาเป็นนักเตะระดับท็อปนี่คือคำชื่นชมของเจเก้นคล็อปอินเตอร์มิลานก็กำลังประสบปัญหาทางด้านการเงินนะครับก็มีโอกาสที่จะขายนิโคโลบาเลล่าเหมือนกัน แต่ตามรายงานของฟิชเจต บอกว่าแชมป์ศึกกัลโชเซียอิตาลีอินเตอร์มิลาน ยังจะต้องขายผู้เล่นหลายคนออกจากทีมในฤดูกาลนี้ด้วย ซึ่งเช่นเดียวกับที่เคยทำมาแล้วในการขายทางด้านของ โรเมลู ลูกากู อาชราฟ คาฮิมี ไปกับทีมอื่นที่ผ่านมาเพื่อนำเงินมาช่วยปรับสมดุลทางด้านบัญชีและชำระหนี้ ที่ค้างต่างๆของสโมสรนะฮะ แม้ว่านิโคโลบาเลล่าจะเป็นผู้เล่นคนสำคัญของอินเตอร์มิลานแต่ก็มีการกะเก็งกันว่านิโคโลบาเลล่าจะเป็นตัวเต็งที่ถูกขาย เนื่องจากค่าตัวที่จะได้รับนั้นมหาศาล โดยมูลค่าระหว่าง 60-80 ล้านยูโรสำหรับค่าตัวของนิโคโลบาเลล่า เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับชไนเดอร์เตือนสล็อตว่าอย่าดึงนักเตะชาวฮอลแลนด์มากเกินไปเข้ามาสู่ทีมลิเวอร์พูลในตอนที่เขาเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูล อาร์เน่สล็อตนะครับถูกวางให้เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลแทนที่เจอร์เก้นคล็อปในช่วงซัมเมอร์โดยเวสลีย์ชไนเดอร์อดีตแข้งทีมชาติฮอลแลนด์ออกมาเตือนอาร์เน่สล็อตว่าไม่ควรดึงนักเตะชาวฮอลแลนด์เข้ามาสู่ทีมลิเวอร์พูลมากจนเกินไปเมื่อเขาก้าวเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมลิเวอร์พูล สื่อรายงานว่าสล็อตจะเข้ามาแทนที่เจอร์เก้นคล็อปนะครับปลายฤดูกาลนี้โดยมีรายงานมาว่า ทางด้านเดอะเรดลิเวอร์พูลตกลงกับเฟเยนูร์ดที่จะจ่ายค่าชดเชยจำนวน 9.1 ล้านปอนด์ให้กับเฟเยนูร์ดในการดึงตัวสล็อตมาคุมทีมลิเวอร์พูล กุนซือในวัย 45 ปีเพิ่งพาทีมจากเมืองรอตเทอร์ดัมคว้าแชมป์ฮอลแลนด์เมื่อฤดูกาลที่แล้วพร้อมกับคว้าแชมป์ KNVB คัพในฤดูกาลนี้อีกด้วยโดยเขาจะเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่ที่จบฤดูกาลด้วยอันดับที่ 3 บนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกและหวังว่าจะสามารถลุ้นแชมป์ได้สำเร็จในฤดูกาลหน้า สล็อตนะครับน่าจะได้ทำการศึกษาผู้เล่นชุดปัจจุบันของลิเวอร์พูลและก็ต้องการที่จะเสริมทัพในช่วงตลาดการนักเตะที่จะถึงนี้ด้วย บ่อยครั้งที่ผู้จัดการทีมมักจะเลือกดึงนักเตะที่พวกเขารู้จักและไว้ใจอยู่แล้วเช่นเดียวกับเจอร์เก้นคล็อปที่ดึงโจเอลมาติป ลักนาคาวานและลอริสคาริอุสมาจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในช่วงซัมเมอร์ปี 2016 อย่างไรก็ตามนะครับ ชเนเดอร์ก็เตือนว่าสล็อตไม่ควรทำในแบบเดียวกันโดยที่ลิเวอร์พูลมีนักเตะทีมชาติฮอลแลนด์อยู่แล้วทั้งเวอร์กิล ฟานไดค์ โคดี้ กักโปและไรอัน สกาเฟนแบกอยู่ในทีมอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์นะครับเวสลีย์ ชเนเดอร์ก็ยอมรับว่าเขาเคยเจอประสบการณ์แบบนี้ตอนอยู่กับเรอัลมาดริดและมันไม่ประสบความสำเร็จชเนเดอร์กล่าวผ่านทางด้านของสปอร์ตวินเน็ตว่าผมจะต้องระวังเรื่องนั้นให้ดีกับการดึงนักเตะดัตเข้ามาเยอะเกินไปผมเคยเจอแบบนั้นที่เรอัลมาดริดตอนที่ผมย้ายไปมีแค่รุดฟันนิตลอย รอยสตันเดนเทรและอายอนโรเบนอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว แล้วปีถัดมาคลาสยันฮุนเตลากับราฟาเอลฟานเดอร์ฟัตก็ย้ายมา พวกเราสี่คนไปเล่นฟุตบอลที่ไหนพวกเราคงไม่ได้คุยกันเป็นภาษาสเปนอยู่แล้วพวกเราก็จะคุยกันเป็นภาษาดัตช์อยู่ดีคุณไม่ควรดึงนักเตะดัตช์เข้ามาหาคุณมากจนเกินไป อันนี้คือคำเตือนของเวสลีย์ ชไนเดอร์นะครับตอนนี้นักเตะฮอลแลนด์ที่อยู่กับลิเวอร์พูลก็เยอะอยู่แล้วนะครับมีเวอร์กิล ฟานไดค์ โคดี้ กักโปไรอัน สกาเฟนแบกนะครับถ้าหากซื้อมาเพิ่มนี่ก็คงจะเยอะอย่างที่ชไนเดอร์เขาเตือนไว้นะฮะเราปิดท้ายกันที่ทางด้านของไมก้าริชาร์ดนะครับได้ยกย่องดานิเอล สเตอร์ริดจ์อดีตดาวยิงลิเวอร์พูลว่าเก่งกาจเทียบเท่ากับฟิลโฟเดน ลิเวอร์พูลนะครับมียอดกองหน้าที่ยอดเยี่ยมมากมายตลอดหลายปีที่ผ่านมาแต่ไม่ต้องสงสัยว่าเรามีศูนย์หน้าที่ดีที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอยู่ในทีมชุดต่างๆก็มีทั้งไมเคิลโอเว่นหลุยส์ ซัวเรส ล็อบบี้ฟาวเลอร์เฟอร์นันโด ตอเรสและรายชื่ออื่นๆอีกยาวเหยียด แต่ท่ามกลางเหล่าดาวเด่นเหล่านี้มีผู้เล่นคนหนึ่งที่มักจะถูกลืมไปในการพูดคุยเรื่องเหล่านี้อยู่เสมอไมเคิลริชาร์ดออกมากล่าวในรายการ BBC Match of the Day Top 10 Podcast ขณะที่เขากำลังจัดอันดับนักเตะที่ถนัดเท้าซ้ายที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกโดยไมเคิลริชาร์ดออกมาปกป้องดานิเอล สเตอร์ริดจ์โดยอ้างว่าเขาควรที่จะอยู่ในระดับเดียวกันกับฟิลโฟเดนและเออร์ลิง บลาส์ ฮาแลนด์ในฐานะนักเตะที่ถนัดเท้าซ้ายที่ดีที่สุดเท่าที่ลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเคยมีมา สเตอร์ริดจ์คือหนึ่งในนักเตะที่ถนัดเท้าซ้ายที่ดีที่สุดริชาร์ดกล่าวถึงอดีตแข้งทีมชาติอังกฤษว่าทำไมสเตอร์ริดจ์จะไม่ได้อยู่ในรายชื่อนี้เหรอสเตอร์ริดจ์อยู่ที่ไหนเขาอาจจะติดอยู่ใน list นี้ด้วยซ้ำอันดับที่ 10 ผมมีฟิลโฟเดนและอันดับที่ 9 ผมมีฮาแลนด์สเตอร์ริดจ์นั้นยอดเยี่ยมมากลุยส์ ซัวเรสขโมยความน่าสนใจส่วนใหญ่ไปจากเขาแต่ก็มีเหตุผลที่ฟังขึ้นว่าดานิเอล สเตอร์ริดจ์เคยเป็นกองหน้าที่เก่งที่สุดอันดับที่ 2 ในเกาะอังกฤษช่วงหนึ่งนะฮะ ก็ออกมายกย่องดานิเอล สเตอร์ริดจ์นะครับเท้าซ้ายนี่ยอด สุดยอดนะครับคมกริบกันเลยทีเดียว นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 1 พฤษภาคมนะครับก็ติดสถานการณ์ลิเวอร์พูลไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ